เอทิลีนนะครับ เป็นก๊าซที่เกิดขึ้นในกระบวนการเมแทบอลิซึมของพืชโดยส่วนมาก เอทิลีนถูกสร้างขึ้นเมื่อพืชมีบาดแผลหรือเข้าสู่ภาวะร่วงโรย มีส่วนช่วยเร่งการสุกของผลไม้ กระตุ้นการออกดอก การผลัดใบตามฤดูกาล และการงอกของเมล็ดพืชบางชนิด รวมไปถึงการกระตุ้นการผลิตน้ำยาง และการเกิดรากฝอยและรากแขนงของพืชอีกด้วยนะครับ
บาทที่สำคัญของเอทิลีน คือ ควบคุมกระบวนการเติบโตที่เกี่ยวข้องกับความชรา การหลุดร่วงของใบ ดอก ผล และควบคุมการเจริญของพืชเมื่ออยู่ในสภาวะที่ไม่เหมาะสม เอทิลีนมีผลต่อต้นกล้าของถั่วสามลักษณะ ได้แก่ ยับยั้งความสูงของลำต้น ลำต้นหนาขึ้น เพิ่มการเติบโตในแนวราบ นอกจากนั้นยังพบว่าการแผ่ขยายของแผ่นใบถูกยับยั้ง ส่วนเหนือใบเลี้ยงมีลักษณะโค้งงอเป็นตะขอ
ในปี ค.ศ. 1901 นักศึกษาชาวรัสเซียพบว่าเอทิลีนเป็นแก๊สที่เกิดจากการเผาไหม้ของถ่านหินที่ใช้เป็นแหล่งส่องสว่างตามท้องถนน ในช่วงทศวรรษที่ 19 หลังจากนั้นได้มีการพิสูจน์ให้เห็นว่าเอทิลีนเป็นแก๊สที่พืชสังเคราะห์ขึ้นได้ในปริมาณน้อยและสามารถเร่งกระบวนการสุกของผลไม้ได้บางชนิด
บริเวณที่สร้างเอทิลีน เนื้อเยื่อแทบทุกส่วนของพืชสามารถสร้างเอทิลีนได้ ในปริมาณมากน้อยแตกต่างกันซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดของเนื้อเยื่อและระยะพัฒนาของพืช เนื้อเยื่อบริเวณผลของผลไม้หลายชนิดสามารถสร้างเอทิลีนได้สูงกว่าเนื้อเยื่อส่วนอื่นๆ
ประโยชน์ของเอทิลีน 1. ช่วยเรื่องการสุกของผลไม้ ทำให้ผลผลิตที่ได้มามีอัตราการสุกที่สม่ำเสมอและไล่เลี่ยกัน 2. ช่วยเข้าสีของผักหรือผลไม้ ให้สีสันของผลผลิตจะมีความเสมอกันทั้งหมด 3. ส่งเสริมการเกิดดอกสำหรับพืชที่ใช้ในการจัดหรือตกแต่งสถานที่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้เร็วขึ้น และ 4. ช่วยส่งเสริมการงอกของเมล็ด ทำให้การเพาะเมล็ดสามารถทำได้ไวยิ่งขึ้นค่ะ
ผลเสียของเอทิลีน หากไม่มีการควบคุมหรือใช้งานอย่างถูกวิธี จะเกิดผลเสียดังต่อไปนี้ 1. อัตราการสุกของผลไม้จะเร็วเกินไป อาจจะทำให้ผลผลิตสุกในระหว่างขนส่ง และเสียก่อนที่จะถึงจุดหมาย 2. หากผลผลิตที่สุกแล้วมีการปล่อยก๊าซเอทิลีนออกมามากเกินไป อาจทำให้ผลผลิตที่ยังไม่ต้องการให้สุก ได้รับผลกระทบไปด้วย 3. หากใช้ในปริมาณมาก จะทำให้ดอกไม้มีการเหี่ยวเฉาที่ไวยิ่งขึ้น
การใช้ประโยชน์จากเอทิลีนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย หากใช้อย่างไม่ถูกต้อง การนำเอทิลีนมาใช้ จะต้องมีความเข้าใจในด้านการสุกงอมของพืชนั้นๆ รวมถึงอาจจะต้องมีการคำนวณสิ่งต่างๆ เช่น ระยะเวลาในการขนส่ง ปริมาณผลผลิต ระยะเวลาในการใช้ไม้ดอกหรือตกแต่งสถานที่ ความต้องการของตลาดในช่วงนั้นๆ เป็นต้น เพื่อให้การนำเอทิลีนมาใช้ได้ประโยชน์สูงสุดแก่ตัวเกษตรกรเอง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ present ในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังด้วยค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราขออภัยไว้ ณ ที่นี้ค่ะ